คำขอสมมาพ่อแม่ ปีใหม่มาฮอดแล้ว ลูกแก้วขอสมมา สิ่งที่ผ่านมาเว้าจาบ่สุภาพ ลูกขอกราบสมมาพ่อแม่ ให้อภัยลูกแน่ เพราะลูกยังน้อย ประสบการณ์ยังบ่มี ในสังกาดวิถี ปีใหม่ พ.ศ. 2568 ที่จะมาฮอดนี้ พวกลูกนี้ขออวยพรไซ ให้ฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของลูกมีความสุข ลูกทั้งหลายฮักบุพการี เข้าชีวิตบ่มีผันแปร ฮักแท้ๆ กะเข้าเกินหน้า
เอา
สิ่งใดที่ลูกเต้าได้ผิดพลาด สิ่งใดที่ลูกเต้าได้ล่วงเกิน ก็ขอให้แม่อโหสิกรรมให้ อย่าได้เป็นบาปเป็นกรรมเด้อ ขออโหสิกรรมนำแม่ ปีใหม่นี้ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี อันใดบ่ดีก็ให้ตกไปนำปีเก่าเด้อ ขอให้แม่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปเด้อ
สาธุ
ฟัง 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 ฟัง
ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คน ปีใหม่มาแล้วให้โชคให้หมาน หาเงินหาคำ ขอให้ร่ำให้รวยนำบ้านนำเมืองเพิ่นเด้อ ได้กินได้ทาน บ่ให้อึดให้อยาก บ่ให้ขาดเขินว่างเด้อ เอาให้ลูกเต้าแข็งแฮง เจ็บไข้ปวดไสก็ให้ส่วงให้เซาซะเด้อ ลูกเต้าก็ได้ ทำมาอันใดก็เฮ็ด อันใดหาอันใดก็ขอให้ได้จังอกจังใจเด้อ
เอา สาธุ
คนกตัญญูหาได้ยาก เพื่อนให้คำไพเราะกับเรา เราจะให้คำไพเราะกับเพื่อนกลับก็ยาก เพื่อนช่วยเหลือเรา เราจะช่วยเหลือเพื่อนกลับก็ยาก การจะแสดงความกตัญญูแม้แต่กับเพื่อนกัน กับมารดา กับบิดา นะ สามีภรรยา คนรักกัน นะ ก็ไม่ง่ายนะ หรืออย่างดูมารดาบิดาของเราเนี่ย ถ้าเรานึกย้อนเนี่ย เอ๊ะ เราเคยแสดงความกตัญญูกตเวทีอะไรต่อท่านหรือยัง นึกไปเริ่มนึกไม่ออกเหมือนกันนะ ใช่ไหม บางคนก็บอกว่าเอาเคยครับผมก็ เลี้ยงดูพ่อแม่ให้เงินเดือนทุกเดือน หารถให้ท่านขับซื้อบ้านให้ท่านอยู่ ผมพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยว พาท่านไปทานอาหาร เวลาท่านเจ็บป่วยผมก็พาไปรักษา อันนี้คือสิ่งที่โยมอาจจะพอนึกได้ แต่เป็นการกตัญญูกตเวทีอย่างสูงสุดหรือยัง พระศาสดาบอกยัง โยมก็เริ่มคิดเยอะแล้วโอ้โหทำขนาดนี้ยังไม่กตัญญูหรอครับ นะแล้วจะให้ผมทำขนาดไหน พระศาสดาบอกแม้เธอเนี่ยจะแบกพ่อและแม่ด้วยบ่าสองข้าง ดูแล นวดฟันท่าน ให้การอาบการดัดการนวดการฟันท่านอย่างดีแล้วท่านก็อุจจาระปัสสาวะ ลด ตัวเรา ตลอดทั้ง100 ปี การทำอย่างนี้ยังไม่ชื่อว่าเป็นการ ทำแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย เพราะว่ามารดาบิดาเป็นผู้มีอุปการะมากบำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตร ตอนเขาเลี้ยงดูเรามาเล็กๆเนี่ย เราก็ไม่รู้เรื่องอะเนาะ จนเราโต ทำงานได้ ก็ หลายคนอาจจะยัง นึกไม่ถึง พระศาสดาบอกนี่ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนเลย ทำขนาดนี้ พระองค์บอกอีกว่าแม้เธอจะยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดิน ก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทน แต่บุตรคนใดเนี่ยยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ให้มีจาคะสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทา พยายามชักชวนท่านในสี่ข้อแค่นี้ให้ท่านมีธรรมะเหล่านี้ในตน ชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วและตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา ดังนั้นถ้าโยมจะตอบแทนมารดาบิดาเนี่ย ง่ายกว่าที่โยมคิดต้องเยอะ และเป็นการตอบแทนที่ ให้ผลจริง เพราะมารดาบิดาเรากำลัง ได้ข้อธรรมะที่เป็นอริยบุคคลขึ้นมา โยมให้ทรัพย์กับมารดาบิดามารดาบิดาก็ใช้ได้แค่หนึ่งชั่วชีวิต หลังจากตายแล้วโยมสามารถใช้ทรัพย์เนี่ย ซื้อให้ท่านพ้นนรกได้ไหม ไม่ได้ ซื้อความไม่ตายให้ท่านรอดตายได้ไหมไม่ได้ ซื้อความเจ็บป่วยท่านอย่าป่วยเลย ไม่ได้ แต่ถ้าท่านมีธรรมะเนี่ยท่านมีที่พึ่งแล้ว ถึงท่านจะนอนป่วยบนเตียงท่านก็สงบ เพราะจิตใจท่านมีสรณะ มีที่พึ่ง ท่านสามารถเจริญอานาปานสติ รู้ลมหายใจเข้าออกไม่ต้องการอะไร เราพลาดพลั้งลืมไปดูแลลืมนั่นลืมนี่ท่านก็ไม่ขุ่นข้องหมองใจ นะเพราะท่านมีเครื่องอยู่ของท่าน สติปัฏฐานสี่อานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออก นอนอยู่บนเตียงท่านก็นอนรู้ลมหายใจเข้าออกของท่านไป เห็นไหม ก็ไม่เป็นภาระกับลูกหลานด้วย การไม่เป็นภาระไม่ใช่ว่าเราไม่อยากให้เป็นภาระแต่ ไม่เป็นภาระเพราะท่านมีสรณะมีที่พึ่งของตัวท่านเอง และหลังจากท่านตายไปถ้าท่านตายไปด้วย การเอาจิตอยู่กับกาย พระศาสดาก็ทรงรับรองอีกว่า คนคนนี้จะไม่พลาดจากอมตะธรรมะ อมตะธรรมคือความไม่ตาย ยังไงเขาก็ต้องได้นิพพาน เพราะพระองค์ตรัสว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม กายคตาสติอันชนเหล่าใดบริโภคแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นบริโภคแล้ว กายคตาสติอันชนเหล่าใดซ่องเสพแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นซ่องเสพแล้ว ถ้าโยมซ่องเสพ ลมหายใจซ่องเสพกายคตาสติ ชื่อว่าโยมซ่องเสพอมตะธรรมคือความไม่ตาย อมตะเป็นชื่อแทนนิพพาน หนึ่งใน30กว่าชื่อ ที่เป็นชื่อแทนนิพพาน หนึ่งในนั้นคืออมตะคือไม่ตาย ทุกคนไม่อยากตาย หาวิธีป้องกันความตายกันเยอะแยะ ทำตนให้ปลอดภัยจากอันตรายด้วยสารพัดวิธี แต่รอดไหม ไม่รอด ยังไงก็ต้องตาย นะความแก่ความเจ็บความตายเป็นสิ่งที่สมณพราหมณ์เทพมารพรหม หรือใครๆในโลกไม่อาจต้านทานได้ แต่เพราะเขากำลังคิดผิด เขากำลังคิด ว่านี้เป็นตัวของเขา และตัวของเขาเป็นสิ่งแตกสลายเขากำลังทำให้สิ่งที่มันต้องแตกสลายไม่แตกสลาย มันทำไม่ได้ สิ่งที่ปรากฏการเกิดมาแล้วจะต้องดับ สิ่งใดในโลกที่ปรากฏการเกิดขึ้นมาโผล่ขึ้นมาเป็นตัวตนปั๊บเนี่ย จะไม่ดับไม่มี มันจะเดินไปสู่ความเสื่อมเสื่อมเรื่อยๆและแตกสลาย ดังนั้นพระศาสดาเนี่ยอธิบายให้พวกเราทราบว่า จริงๆแล้ว กายของเราใจของเราเนี่ยไม่ใช่ของเราจริงๆเธอกำลังเข้าใจผิด เธอกำลังเข้าใจผิดอีก จริงๆพวกเราทั้งหลายเนี่ย เป็น สภาพธรรม ธรรมชาติอันหนึ่ง เป็นอะไร เดี๋ยวดูก่อน สิ่งที่เราเป็นตัวเราจริงๆเนี่ย พระองค์บอกว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่วันนี้ มันประกอบด้วย ขันธ์ห้าคือธรรมชาติคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันมีธรรมชาติอันนึงเนี่ยกำลังเข้ามายึดติดไอ้ห้าตัวเนี้ย ธรรมชาติอันเนี้ยคือธรรมชาติเดิมของพวกเราทุกคนเลย มันเข้ามายึดติดไอ้ห้าตัวเนี้ย ห้าตัวเนี้ยมีคุณสมบัติคือเกิดปรากฏ เสื่อมปรากฏ เมื่อมันตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ เรานั่งอยู่เนี่ยเราตั้งอยู่อย่างเงี้ย ทุกเซลล์ก็กำลังเสื่อมอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม ไม่งั้นไม่มีความแก่ มีภาวะอย่างอื่นปรากฏตลอด